พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มีเค้กที่นิยมในแถบลาตินอเมริกาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Tres Leches นะครับผลตั้งชื่อไทยว่าเค้กนมสามเต้าเขาจะเป็นเค้กที่เอาไปแช่ในนม 3 อย่างนะครับ ซึ่งวันนี้สูตรที่พลจะนำมาแบ่งปันนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากขนมหวานของร้าน Golden Diner คือเขาทำเค้กตัวนี้แต่เขาผสานรสชาติของชาไทยเข้าไปครับ อร่อยแบบลาตินอเมริกาผสมรสชาติแบบไทยๆไปทำกันครับสูตรนี้เราใช้ไข่แดงนะครับ 6 ฟอง ไข่ขาว 5 ฟองครับ ในส่วนของไข่แดงนะครับ เราใส่นมสดและวานิลา ผสมให้เข้ากันครับ ในส่วนของไข่ขาวเราจะตีให้เป็นเมอแรง เราใส่ไว้ในเครื่องเลยนะครับ ใช้หัวตีตะกร้อครับ น้ำตาลที่เราจะใส่ลงไปเพื่อให้โครงสร้างของเมอแรงแข็งแรงนะครับ เราใส่ cream of tartar ลงไป แล้วเราก็ผสมกับน้ำตาลทรายให้เขากระจายทั่วๆดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนะครับ เราสามารถใส่เป็นน้ำส้มสายชูหรือมะนาวลงในไข่ขาวเล็กน้อยก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราจะไม่ใส่ลงไปทีเดียวนะครับ เราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นตัวก่อนเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปครั้งเดียวเนี่ยนะครับ น้ำตาลเขามีน้ำหนักใช่ไหมครับ เขาจะไปจมอยู่ข้างล่างดังนั้นเราตีให้ไข่ขาวเนี่ยฟูขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วเราค่อยๆตักน้ำตาลทรายหยอดลงไปทีละช้อนทีละช้อนจนหมดครับ ลองดูคุณภาพของเมอแรงที่เราได้นะครับ เมอแรงของเรานะครับ โครงสร้างแข็งแรงมากครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ ไข่ไก่นมสดวานิลา พอใส่ลงไปแล้วนะครับ เราใช้ตะกร้อครับ แต่เราจะไม่คนแรงนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ หลังจากที่คนให้เข้ากันแล้วนะครับ ส่วนผสมของแห้งของเราก็จะมีแป้งสาลี ผงฟู และเกลือ ใส่ลงไปแล้วนะครับ เราใช้ช้อนคนนิดหนึ่งให้เขากระจายนะครับ ล่อนตามลงไปครับ เสร็จแล้วคนต่อครับ อย่าคนแรงนะครับ เราคนแค่ให้ตัวแป้งเนี่ยกระจายไปทั่วๆดีนี่นะครับ พิมพ์ที่พลใช้ขนาด 9x12 พลรองกระดาษไข รองแต่เฉพาะตรงก้นเท่านั้นนะครับ ด้านข้างๆเนี่ยเราอยากให้เค้กเขาติด เขาจะได้เต็มถาดนะครับ ไม่หดตัว หลังจากนั้นส่วนประกอบของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ180 องศาเซลเซียสนะครับ โปรแกรมไฟล่างไฟบนอบ 30 นาทีครับเค้กออกจากเตาอบแล้วนะครับ เราจะพักเค้กของเราเนี่ยให้เย็นลงครับ ซึ่งในระหว่างที่พักเค้กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบของนม 3 อย่างกันนะครับ ซึ่งนมสูตรนี้ก็มาพร้อมกับรสชาไทยครับ นมสดอยู่ในหม้อแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดนะครับ ตามลงไปครับ พอนมเริ่มเดือดอ่อนๆนะครับ เราปิดไฟได้เลยครับ ใส่ใบชาลงไปนะครับ คนให้กระจายทั่วดี หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องประมาณสัก1ชั่วโมงครับ ที่มาของ Tres Leches นะครับหมายถึงนม3อย่างได้แก่นมสดนมข้นจืดและนี่ครับนมข้นหวานครับเราใส่ลงไปเลยนะครับคนให้เข้ากันดีครับตอนนี้นะครับชาเย็นก็เย็นลงแล้วเค้กของเราก็เย็นลงแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับคือ 1 เอาส้อมเจาะให้ทั่วครับสาเหตุของการเจาะรูให้ทั่วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเทนมลงไปนะครับเขาจะได้ซึมได้ทั่วดีครับหลังจากนั้นเราจะแซะเค้กออกจากพิมพ์ครับ กับด้านชิ้นเค้กนะครับก่อนที่เราจะไปโซกนมนะครับให้เราหั่นเค้กเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลยเพราะว่าเวลาที่เราแช่นมแล้วจะตัดยากนะครับมันจะค่อนข้างยุ่ยครับพลขอตัดเป็นทั้งหมด12ชิ้นแล้วกันนะครับกลับมาที่ตัวพิมพ์ของเรานะครับทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับและเพื่อให้เรานะครับยกเค้กออกจากพิมพ์ได้ง่ายพลแนะนำครับขั้นตอนนี้ลองฟอยล์นะครับ ลงในพิมพ์แบบนี้ครับ แล้วค่อยจัดเรียงเค้กกลับลงไปครับ ตักนมชาไทยนะครับที่เราพักไว้ลงไปให้ทั่วเลยครับ ราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยครับและเพื่อให้ชาไทยของเราเนี่ยครับซึมเข้าไปในเค้กเยอะๆนะครับเราจะพักในตู้เย็นครับ1คืนครับให้เป็น option ครับเพื่อนๆสามารถเสิร์ฟกับครีมมัสคาโปนนะครับจะมีมัสคาโปนน้ำตาลไอซิ่งวานิลานิดหนึ่งนะครับใส่ไปครับตีให้เข้ากันครับ ข้อดีของการรองฟอยล์ไว้นะครับก็คือการยกอะไรออกมาจากพิมพ์แล้วมันจะยกง่ายนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยจะเยอะนิดหนึ่งเนื่องจากว่าชาเยอะมากนะครับ และนี่ก็คือเค้กชาไทยนมสามเต้านะครับหรือเค้ก Tres Leches นะครับในเวอร์ชั่นของรสชาไทยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูครับอ้วนเล็กน้อยแต่อร่อยมากครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ